สวัสดีครับคุณอรรถวิชช์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาเรื่อง tariff ก่อนคุณอรรถวิชช์ให้สัมภาษณ์ไปหลายที่แล้ว พอจะสรุปว่าโอเคกับอะไรไม่โอเคกับอะไรและยังห่วงเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
ครับในกรณีภาษีทรัมป์เนี่ยก็เขาขาดดุลมากนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาในหลากหลายประเทศ แล้วก็สำหรับประเทศไทยเองก็ เขาเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่เป็นคู่ค้ากับเรา
อือฮึ
ที่เราได้ดุลการค้า
ครับ
ในขณะที่จีนก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันแต่เราขาดดุลการค้ากับจีนเนี่ย
อ่าอ่า
อันดับหนึ่งโดยง่ายคือสหรัฐเป็นลูกค้ารายโปรดของเราละภาษาชาวบ้านนะครับ
อ่า ครับ
ตอนนี้วันนี้เขาก็มาเช็คว่าเอ๊ะทำไมเขาขาด ในขณะที่ประเทศอื่นเขาก็ขาดดุลเยอะด้วย
อือฮึ
ปรากฏว่าเขาก็ไปพบว่าเอ๊ะเขาใช้ประเทศเหล่านี้เป็นทางผ่าน จากประเทศจีนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำสงครามการค้ากับทางจีนหนักมากใช่ไหมครับ
อืมอืม ครับครับ
เขาขึ้นภาษีจีนไปดิ่งเลยภาษีนำเข้าเนี่ย
อือฮึ
อันนี้ก็ปรากฏว่าเขาก็เนี่ยมากีดกัน หลายตัวของเราเพื่อจะขึ้นภาษีนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเลขก็จะดีดขึ้นไปประมาณ 36% ที่เป็นภาษีนำเข้า
ห้าห้าครับ
นะครับในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเนี่ยโอ้สหรัฐ
ได้ 20ไปแล้วอืม
ลดภาษีให้เหลือ 20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับครับ
อันนี้พอมาในมุมของเราเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมต้องฟังอย่างนี้ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่ภาษีทรัมป์อย่างเดียวนะที่เราโดนอยู่
ครับ
มันมีสินค้าบางตัวเนี่ยที่โดนภาษีไปก่อนหน้านี้แล้วเขาเรียกว่า
ห้า
เดี๋ยวเรียกภาษีนะเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่ามาตรการป้องกันการทุ่มตลาด
อืมอืมอืม
สมมติว่าเราโดนไปแล้ว 36% ภาษีทรัมป์เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าไอ้สินค้าตัวนั้นเนี่ยไปโดนเรื่องการทุ่มตลาดคือมันถูกเกินไปในตลาดบ้านเขาเนี่ย
อืม อืมอืม
มันก็จะโดนอีก
ครับ
เช่น ยางรถยนต์
อืม
มันมีหลายเกรดนะแต่เอายกตัวอย่างสักยางรถยนต์สักอันแล้วกัน
ครับ
ยางรถยนต์โดนไปแล้ว36นะแต่บวกเรื่องเกี่ยวกับ
ห้า
anti dumping หรือว่าการทุ่มตลาดเนี่ยบวกขึ้นไปอีกกี่เท่านั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า ครับ
มันตกไป40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีนะ
ห้า
อย่างเงี้ยอันนี้เราพื้นฐานให้ท่านผู้ชมฟังคร่าวๆว่ามันเป็นอย่างนี้
ครับ
ทีนี้แต่ว่าไอ้มาตรการของทรัมป์อันนี้เนี่ย มันประหนึ่งเหมือนกับมาขึ้นทะเบียน มาขึ้นภาษีผู้นำเข้าคือประเทศไทยว่าเธอจะมาขายบ้านฉันนะขึ้นนะ
อืม
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือการขึ้นภาษีคนบ้านเขาเองนั่นแหละ
อืม
เหมือนการขึ้นภาษีแวตอ่ะ
อืมอืม
เราเห็นไหมเราไปซื้อของในเซเว่นเนี่ยภาษีแวตคือ 7% บวกเข้าไปกับสินค้าเนี่ย
ครับ
คราวนี้คนอเมริกันเนี่ยก็จะโดนภาษีบวกให้กับประเทศนำเข้านั้นๆไปอ้าว Made in Thailand ใช่ไหมโดนอีก 36% ก็แปลว่าสินค้ามันจะแพงขึ้น
อือฮึ ฮะ
ในขณะที่เราเองก็ต้องผลักภาระไปให้กับผู้บริโภคชาวสหรัฐอยู่ดี
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันแปลกประหลาดคือจริงๆต้องมองดีๆมันคือการขึ้นภาษีคนบ้านเขา
ฮะ
แล้วก็สหรัฐเองเนี่ยคือพอดีทรัมป์เขาเป็นประธานาธิบดีครั้งที่สองครับ
อือฮึ
คนในหนึ่งคนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีได้สองครั้งครั้งละ 4 ปี
ครับ ครับ
ทรัมป์เนี่ยเป็นครั้งที่สองเหลือเวลาอีก2 ปี 3 ปีเนี่ยนะประเด็นคือ เขาต้องการเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจากคนหากินบนดอกเบี้ย
อืม
เป็นคนกลับเข้าไปทำงานในโรงงานเป็นฝ่ายผลิต
เออ
แล้วมันจะได้ไหมเนี่ย
จะได้ไหม
คือมันจะได้ไหมท่านผู้ชมว่าคือสหรัฐเองเนี่ยในช่วง 40-50 ปีหลังเนี่ยคนสหรัฐทำอะไรครับ
<laughs> อืม
มีบ้านอยู่มีทุกอย่างอยู่มีทุกอย่างครบ แต่ว่าไม่ต้องทำหากินเยอะใช้วิธีการไปทำงานบริษัทการเงินทำงานสำนักงานกฎหมายทำงานสำนักงานบัญชีถนัดในการซื้อกิจการ ทำเป็นคนตัวกลางเป็น trader เช่น
ครับ
เอาของจากประเทศยากจนไปขายในประเทศที่ร่ำรวยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการหากินบนดอกเบี้ยหรือส่วนต่างเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นการหากินแบบในยุค blue collar ที่ต้องเข้าโรงงานทำการผลิตที่ทำต้องการเนี่ย
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเขาแน่นอนเขาไม่อยากซื้อของจีนใช่ไหมนั้นก็ต้องเข้าสู่รายผลิตปัญหาคือจะเปลี่ยนวัฒนธรรม คนของสหรัฐได้เองภายในเวลา2 ปี 3 ปีกว่าที่เหลือของทรัมป์หรือเปล่า
อือฮึ
นะ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่บอกว่ามันจะยืนยาวต่อไปหรือไม่เนี่ย
อืมครับ
ทรัมป์เองเพิ่งผ่านกระบวนการในการโหวตงบประมาณของสหรัฐไปเมื่อสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วคะแนนเสียงโหวตเนี่ยห่างกันแค่หลักหน่วยอ่ะ
ฮะ
แต่นี้แสดงว่าคะแนนเสียงไม่ขาดนโยบายไม่แน่ใจว่าไปแล้วทางไกลได้หรือไม่เนี่ยครับคือสิ่งที่จะบอกว่าเอ๊ะมาตรการนี้มันยังอยู่ ไปอีกยาวแค่ไหนนั่นแหละคือวิเคราะห์กันแบบนี้ครับ
อือฮึ
ทีนี้
ฮะ
ปรากฏว่า เวลาสหรัฐวิเคราะห์เนี่ย เขาวิเคราะห์กับไทยแบบ เฮ้ยไม่คำนึงถึงปูมหลังกันเลย
อืม
ไม่คำนึงถึงปูมหลังเลยเราร่วมรบในสงครามเวียดนาม
ประเทศเพื่อน พันธมิตร 100ปี เออ
เราร่วมรบในสงครามเกาหลี
ครับ
นะแล้วก็เราเป็นพันธมิตรที่ดีตลอดเวลาตลอดเพราะเขาคือลูกค้าเบอร์หนึ่งอ่ะ
ฮะ
แต่วันนี้เขาเอาแต่ว่าเขาขาดดุลเขาจะต้องลบการขาดดุลเขาให้ได้
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องอยู่ลักษณะของทีมเจรจาว่า ต้องยกในหลายด้านแบบเชิงรายละเอียดแล้ว
อือฮึ
เช่นบางชุดบางตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมยาง เราต้องอาจต้องบอกเขาเฮ้ยอันนี้คุณชาร์จผม
อืม
36% ไม่ได้นะเพราะว่า
อืม
เราโดนบางตัวเราโดนข้อหา anti dumping คือการทุ่มตลาดด้วยบางส่วนที่ของเราถูกอะว่างั้นเถอะ
ฮะฮะฮะ
ถ้าคุณบวกแต่เท่านี้บวก anti dumping ปุ๊บฉันในตลาดเธอเนี่ย เท่ากับยางไทยที่แพงหูฉี่เลยนะถ้าเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมฮะ
แล้วก็อาจต้องนำเสนอเขาบางตัวที่เราฟรีภาษีศูนย์ได้
ครับ
เช่น เฮ้ยไอยางเนี่ยขอลดภาษีลงมาหน่อยได้ไหมแต่ว่าภาษียางของเธอนำเข้าบ้านเราศูนย์ไปเลยก็แล้วกัน
อืม
เพราะว่าสหรัฐเองเนี่ยปกตินำเข้ายางเนี่ยจะเป็นพวกยางพิเศษครับยางรถยนต์ไม่ใช่ยางเครื่องบิน
ฮะ
ยางอะไรที่มันยากๆอ่ะยางขนาดใหญ่ยางเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็บางอย่างเราก็ต้องเริ่มเปิดในการฟรีภาษีไปให้กับทางสหรัฐด้วยซึ่งก็ว่ากันไปราย
ครับ ฮะ ครับ
sector กัน
อือฮึ
ว่าผู้ประกอบการรายไหนจะกระทบหรือไม่อย่างไรก็ต้องเรียงลำดับให้ดีครับเพราะฉะนั้นก็เจรจาลงรายละเอียดกันไป
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ทำเท่าที่ให้เขาได้นะ
ฮะฮะ
ถ้าให้มากไปบางอย่างก็กระทบกระเทือนในภาพรวมครับ
ครับ 20%ภาพรวมๆนี้เป็นไปได้ไหมฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวมันออกมาทางนี้ว่าน่าจะได้น่าจะได้คุณอรรถวิชช์ประเมินว่าได้ไหมครับคือถ้า 20%อย่างน้อยมันเท่ากับเวียดนามเราจะได้แข่งกับเขาได้แน่นอนไปบางหมวดอย่างที่คุณอรรถวิชช์ว่าบางหมวดมันต้องเจาะรายละเอียดก็เจาะรายละเอียดไปแต่ว่า Across the board 20นี่เป็นไปได้ไหมฮะคุณอรรถวิชช์ฮะ
มันมีความเป็นไปได้อยู่นะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
ห้าห้า ห้าห้าห้า
แต่เราอย่า
หรือ18
ผมว่าเป็นไปได้ 18 ก็ยังเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้20ก็ยังเป็นไปได้นะครับ
<laughs> ครับ ครับครับ
แต่ว่าอย่าไป คอมมิตเยอะเกินไปจริงๆผมก็ อันนี้พูดตรงๆแล้วกันนะครับคือตอนนี้เป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีอุตสาหกรรมแต่ว่า
ห้าห้าห้า เออ
ขอพูดในมุมนักวิชาการด้วยส่วนหนึ่งว่า
ครับ
จริงๆผมเสียดายบทบาทอาเซียนอย่างรุนแรงมาก
โอ้
คือยุโรปเนี่ยเขาไปเป็นแพ็กเดียวกันเขาคุยใน EU
ห้า
สหภาพยุโรปคุยถ้าเกิดว่าเฮ้ยประเทศฉันไม่มีประเทศไหนแหลมไปแต่ของเราเนี่ย
โอ้ต่างคนต่างคุย
อาเซียนมันกลายเป็นว่าพอเวียดนามแหลมไปปุ๊บเนี่ยต่างคนก็ต้องเข้าไปเจรจาคราวนี้มันเสียกันหมดนะเอาเวียดนามได้ก็เสียให้ตอนนี้ประเทศไทยเวียดนามเขาก็ไม่ได้
อืม อืม
happy นะ
ห้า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 เขาได้ 20ก็ไม่
เวียดนามที่บอกว่าโดน20เนี่ย
happy ใช่ ห้าห้า
แต่ว่าความจริงแล้วถ้าเป็น ทางผ่านไปยังจีนโดน40แต่ว่าเศรษฐกิจเวียดนามขณะนี้พึ่งจีนไปตั้งเยอะแยะแล้วอ่ะ
40ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาโดน40นั่นน่ะ
ครับอืมอืมอืม
อะไรอย่างนี้คือแบบพอเราเจรจากับ เอาพูดง่ายๆคือทรัมป์เนี่ยฉลาด
ฮะ
เขาอยากเจรจา FTA หรือการค้าเสรีเนี่ยแทนที่จะคุยแยกใช่ไหม
แยก อืม
เขาออกมาขู่รวมแล้วเขาให้แต่ละคนวิ่งไปหาเขาอ่ะ
เออ
จริงๆมันต้องคุยในรูปแบบของ แบบก็เรียกอะไรเป็นพหุภาคีอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ต้องคุยแพ็กทั้งอาเซียนมันจะได้มีดุลต่อรองอ่ะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้มันกลายเป็นว่าเวียดนามจะซื้อโบอิ้ง50ลำ
เออ
ไออินโดนีเซียจะซื้อเท่านี้ลำอะไรซึ่งมันกลายเป็นแข่งกันเองอ่ะแข่งกันไป
เราก็จะซื้อด้วย ใช่ ครับแล้วเราซื้อไหวไหมคุณอรรถวิชช์คือแน่นอนว่าโบอิ้งก็ต้องซื้อมาเพื่อจะให้การบินไทยการบินไทยก็เพิ่งฟื้นเนี่ยหมายถึงว่าเพิ่งนะแล้วต้องมาซื้อเห็นบอกว่าจะล็อตใหญ่ด้วยนะฮะไหวไหมฮะเนี่ย
ครับประมาณนั้น ผมว่าทุกอย่างต้องดูตามความเป็นจริง
อ่า
คือตอนนี้อ่ะเอาทีละเรื่องก่อนนะผมว่าต้องดูความเป็นจริง
ฮ่าฮ่า ครับ
ว่าเราต้องการเครื่องบินไหม
อืม
ถ้าเกิดเราจะต้องซื้อการที่เราจะซื้อจากฝรั่งเศสตูลูสไอ
ฮ่าแอร์บัสฮ่า
แอร์บัสเนี่ยนะ ก็ไม่จำเป็นก็ซื้อโบอิ้งจากอเมริกาก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องดูว่าต้องการหรือไม่ตามความเป็นจริงอันนี้ประการที่หนึ่งนะ
อืมฮึมฮึม ฮ่า
สองเนี่ยการเจรจากับเขารายตัวเนี่ย
ครับ
เราต้อง list ชัดว่าเราจะเปิดศูนย์ให้เขาทั้งหมดกี่ตัว
ฮ่า
ที่เข้ามาศูนย์ได้แล้ว
ครับ
ศูนย์ที่เราจะให้เขาเข้ามาเนี่ย มัน 0% ในสินค้าที่เราต้องการของสหรัฐอยู่แล้วหรือเปล่า
ฮ่า
ก็ต้องคำนึงและเราต้องระวังเรื่องหนึ่งคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศผลิตรถยนต์
ครับ
ประเทศไทยไม่มีรถยนต์แห่งชาติ
อืม
แต่เราเป็นประเทศผลิตรถยนต์เบอร์ต้นๆของโลก
ฮ่าอืม
นะครับญี่ปุ่นเนี่ยฐานใหญ่เครื่องยนต์สันดาปภายในอยู่ที่เรา
อืม
กระบะตันครึ่งฐานใหญ่อยู่ที่เราชิ้นส่วนยานยนต์หลักอยู่ที่นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงลูกค้าที่เราทำมา ตั้งแต่อยู่กับเรามาตลอดด้วยก็คือญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนขับขวาไฟฟ้าก็อยู่ที่เรา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ฉะนั้นก็ต้องคำนึงเรื่องพวกนี้ให้ครบให้รอบด้านแล้วเจรจาไปศูนย์ได้แต่ไม่ใช่ศูนย์ทั้งหมด
ฮ่าฮ่า
คือศูนย์ได้บางตัวนะสมมติว่า10,000 กว่าตัวเนี่ย
อืม
อาจจะศูนย์ให้เขาอาจจะสงวนได้1,000 กว่าตัวหรือกี่พันตัวก็ว่าไปแต่ต้องมีบ้างครับ
อืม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 ครับครับ เอาล่ะคุณอรรถวิชช์เรื่องนี้จะต้องได้รู้ผลกันภายในก่อนวันที่1นี้ใช่ไหมฮะคืออันนี้ต้อง
ใช่
quote คุณทักษิณนิดนึงเพราะว่าคุณทักษิณก็ไปพูดหลายที่ก็บอกว่าไอ้การเจรจาการค้าเนี่ยถึงแม้วันที่1สำเร็จไปแล้วคือสำเร็จไปแล้วเราอาจจะได้20 18หวังว่าอะไรก็ตามเนี่ยและมีรายละเอียดที่คุณอรรถวิชช์ อธิบายยาวมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการที่ต้องลงรายละเอียดไปอีกหลายชั้นแต่ขณะเดียวกันก็บอกว่าหลังจากนั้นแล้วยังคุยกันต่อได้คือหมายความว่าการเจรจาการค้ามันจะคุยกันเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นอันนี้ก็คงจะออกมาในรูปนี้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงจริงๆไหมฮะมีโอกาสที่เหมือนจะไม่ได้และโดน 36% เต็มๆมีโอกาสไหมฮะ
ผมว่าการเมืองมีเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือว่า
ฮะฮะ
การเจรจาความต่างประเทศและลงนามในหนังสือสัญญาเนี่ย
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันทำได้ต่อเมื่อรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
โอ
คือถ้าเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะลงนามไม่ได้คือถ้ารัฐบาลรักษาการเมื่อไหร่จะ
้
game over
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นคือทีมไทยแลนด์เจรจาอยู่ก็ต้องอยู่เจรจาหมดการจะเป็นรัฐบาลรักษาการได้มี2กรณีนะคือ1นายกยุบสภา
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้จะทอดเวลาหลายเดือน
ฮะ
นะครับ
ฮะ
2เนี่ยนายกลาออก
ครับ
ไม่ใช่ทุกทีนายกลาออกหรือ3นายกถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ให้ว่าให้พ้นหน้าที่
อือฮึ
คือถ้าเกิดมีการชี้และพ้นหน้าที่นายกอุ๊งอิ๊งในช่วงเวลา
นี้
เดือนนี้เดือนหน้าเนี่ย
อืมอืมอืม
การเจรจายุติลงแน่นอน
อ
ครับเพืราะว่า
ม
เป็นรัฐบาลรักษาการครม.ก็ต้องหลุดไปทั้งครม.โดย เป็นครม.รักษาการอันนี้จะเจรจาความเมืองไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม ไม่ได้โอ้อันนี้
การเมืองมันก็จะลิงก์กับเรื่องนี้นิดๆเพราะฉะนั้น ไม่นิดแต่เยอะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะคำสั่งพ้นหรือไม่พ้นเนี่ยผมเชื่อว่าศาลไม่น่าจะมีคำสั่งออกมาในช่วงเดือนนี้กับช่วงเดือนหน้านิดหน่อยผมว่ายังเพราะว่ามันมีผลเสียกับประเทศอยู่พอสมควรครับ
เยอะอืม อืมโอ้อันนี้สำคัญคุณอรรถวิชช์ประเด็นนี้คนยังไม่ได้พูดคือกะเกณฑ์กันโดยที่ไม่ได้มองเรื่องนี้ซึ่งจริงแล้วมันสำคัญไปด้วยเนาะเพราะว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณอิงโดนแล้วแน่นอนนายกไปก็จะต้องมาโหวตเลือกถ้าโดนนะฮะคือต้องมาโหวตเลือกนายกกันใหม่ระหว่างทางนั้นน่ะจะเร็วจะช้าเนี่ยถ้าเรื่องนี้ยังคาอยู่จะกลายเป็นว่าไปต่อไม่ได้ก็จะคาจนกว่าจะได้นายกใหม่ถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่โดนกลับมาก็โอเคก็กลับมาอันนี้ก็ว่าไปโอ้อันนี้คนไม่ได้พูดเรื่องนี้นะว่ามันเกี่ยวกันซึ่งมันเกี่ยวใช่คือถ้าโดนเนี่ยคุณพิชัยชุนที่เจรจาอยู่ก็ฟาวไปด้วยเลยเพราะว่าถ้านายกไม่อยู่ทุกคนก็ไม่อยู่หมด
ถูกต้อง ต้องหยุดหมดนะ
เข้าใจ
ครับ
โอ้อันนี้สำคัญอันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงขณะเดียวกันคุณอรรถวิชช์ไปแตะเรื่องพลังงานนิดนึงเพราะเป็นภารกิจและจะบวกกับอุตสาหกรรมด้วยคือเผอิญมันโยงกันจริงๆเพราะว่าถ้าพลังงานมันแก้ไขกฎหมายแล้วมันเดินหน้าไปได้อุตสาหกรรมก็ต้อง support ใช่ไหมฮะแน่นอนว่ามันอาจจะต้องไปพาณิชย์ซึ่งแน่นอนก็อยู่รัฐบาลด้วยกัน คุณอรรถวิชช์ประเมินเรื่องพลังงานอย่างไรเพราะเป็นผลงานใหญ่ที่จะกลับไปที่รวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ครับตอนนี้เนี่ยค่าไฟเนี่ยทำสำเร็จไปแล้วนะครับจากเดิมตอนก่อนคุณพีรพันธ์เข้ามาเนี่ยค่าไฟอยู่ที่4.70
อืมอืมอืม
บาท
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยค่าไฟอยู่ที่3.98 บาท
เออ
นะครับตัวโครงสร้างที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือว่าเงินที่เราอยู่ดีเราพวกเราจ่ายเงินกันเนี่ยนะ
ฮะ
ต้องส่งให้ regulator คือกกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานซึ่งเป็นเหมือนองค์กรอิสระไม่ได้อยู่กระทรวงพลังงานนะ
อือฮึ
เขาจะเป็นคนกำกับนโยบายภาพรวมเนี่ย
ฮะ
ปกติเนี่ยมันจะต้องมีการกันเงินส่วนหนึ่งให้กับคณะกรรมการเนี้ย
ครับ
เป็นหมื่นล้าน
ฮะ
นะก็เอาเงินไปถมถมถมเก็บเอาไว้นะครับโดยเอาเงินจากค่าไฟพวกเรานี่แหละ
ครับ ฮะ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าไอ้กกพ.เนี่ย เขาจะเอาเงินกองนี้เอาไปใช้สำหรับลงทุนในพื้นที่ที่ห่างไกลอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับ
แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกฟผ.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมันเป็นของรัฐอยู่แล้วไง
อืม
เราสามารถจิ้มไปกฟผ.ไปทำได้ไม่ต้องใช้เงินกองนี้หรอก
ครับ
ก็มีการปรับโครงสร้างหน่อยคือต่อไปนี้ไม่ต้องกักเงินนี้แหละเอาเงินนี้มาลดค่าไฟซะเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นค่าไฟมันก็ดิ่งลงมาที่3.98 บาทซึ่งปัจจุบันลดจาก4.70 บาทลงมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็หนึ่งเรื่องที่ทำไปแล้ว
ฮะฮะ ครับ
แล้วก็ค่าไฟมันปรับทุก4 เดือน
อา
เราก็พยายามดึงตัวเลขนี้ไปเรื่อยๆระหว่างที่คุณพีรพันธ์เป็น รัฐมนตรีถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะไม่ใช่ว่ารัฐมนตรีคนใหม่มาเอากลับเข้าไปสู่นั้นอีกมันก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับ
ครับอืม
อันนี้ก็ อันนี้เรื่องแรกเรื่องสองคือระบบเรื่องของโซล่านะครับ
ฮะฮะ
ไฟโซล่าเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่วันนี้ก็สัปดาห์หน้าน่าจะเข้าครม.ได้แล้ว
อืม
ตัวกฎหมายมันนะครับ
อือฮึๆ
คือ กฎหมายที่เป็นกฎหมายสส ของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราเสนอไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นกฎหมายเกี่ยวข้องกับการเงินเพราะเราไปยกเลิกการขอ อนุญาตหมดเลย
ฮะ
รัฐก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีอยู่พอสมควรนะครับ
อาๆครับ
ท่านนายกก็ลงนามให้เรียบร้อยแล้วอันนี้กฎหมายของสสเนี่ยพร้อมจ่อแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยเขาจะขอ
อืม
ให้มี กฎหมายของครม.เนี่ยไปประกบร่างด้วย
ครับ
ซึ่งก็ต้องเอาเข้าครม.คราวนี้ปรากฏว่าปวดหัวกับกฤษฎีกาหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยแกไปตีความว่า
เป็นกฎหมายการเงิน
คือกฎหมายฉบับนี้ผมเป็นคนร่างเองแหละเอาอย่างนี้แล้วกัน
อือๆๆ
คือเขาไปตีความว่าไอ้กฎหมายที่เราจะปล่อยเสรีให้ชาวบ้านใช้โซล่าเนี่ย
อือฮึ
มีปัญหาในมุมว่า มันมีกฎหมายอื่นอยู่แล้วตั้งหลายฉบับทำไมไม่ไปแก้กฎหมาย 4-5 ฉบับ
อือฮึ
ที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็งงสิเพราะว่าไอ้กฎหมายฉบับนี้มันเป็นการส่งเสริม
ครับ
แต่กฎหมายอื่นๆที่ 4-5 ฉบับเนี่ยมันเป็นอุปสรรคหมดเลย
เออ
เช่นอะไรบ้าง ขอไฟฟ้าต้องไปให้กรมโรงงานอนุมัติ
ค่ะ
ว่าถ้าเราผลิตไฟฟ้าใช้เองกลายเป็นว่าเราเป็นโรงงานอ่ะ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกรมโรงงานอ่ะเพราะว่า
อืม อืม
ซื้อไอ้เวลาเราติดเขาเรียกอะไรโซล่าใช่ไหมอินเวอร์เตอร์มันติดอยู่หลังมิเตอร์อยู่แล้วมันเหมือนเสียบตู้เย็นน่ะ
อือฮึๆๆๆ ค่ะ ครับ
แต่ทำไมเราต้องโดนเหมือนเราเป็นคนผลิต ไฟฟ้าเป็นโรงงานต้องไปขอใบอนุญาตโรงงานด้วย
อ่า
เห็นไหม
ครับ
ต้องไปขอใบจากกกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานต้องไปขอใบอนุญาตจากพพกรมพลังงานทดแทน ต้องไปขอเชื่อมขนานไฟกับการไฟฟ้า2ก
ซึ่งนั่นแหละทำให้ประชาชนทำไม่ได้อืมอืมอืม
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้พวกนี้มันไม่ใช่กฎหมาย
อืมอืมอืม
ที่ออกมาแล้วเพื่อประโยชน์ที่ทำให้เกิดมันเป็นกฎหมายที่ทำให้เกิด
อ่า ทำให้ไม่เกิดอืมอืม
อุปสรรค ทำให้ไม่เกิดได้
ทำให้ไม่เกิดอืม
ซึ่งก็ ทีนี้กฤษฎีกาเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราก็ต้อง ให้กฤษฎีกาเขาเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยอันนี้เรา ทำแบบนี้นะ
ห้าห้า
เข้าใจกันเรื่องเดียวกันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับครับ
ครับก็ต้องผ่านกฤษฎีกาก่อนถึงเข้าครม.ได้ครับ
ซึ่งนี่แหละเป็นข้อ ครับคือนี่แหละเป็นข้อได้เปรียบคือเป็นข้อแข็งจริงๆของคุณพีรพันธ์ถูกไหมครับเพราะว่าคือแน่นอนกฤษฎีกาเป็นนักกฎหมายชั้นเต้ยชั้นยอดเพื่อนคุณพีก็เป็นเข้าใจว่าคือวาดก็หวังว่าผมหวังว่านักกฎหมายกับนักกฎหมายก็คุยภาษากฎหมายแล้วจะเข้าใจกันได้ว่าคือพอ
ครับ
คุณอรรถวิชช์เล่าเมื่อกี้มันง่ายมากคือหมายว่ากฎหมายเก่าเนี่ยเขาห้ามทำมันทำให้ไม่เกิด
อืม
ดังนั้นเราออกกฎหมายใหม่ไปเพื่อจะให้มันเกิดดังนั้นถ้าไปแก้กฎหมายเก่าแล้วมันจะแก้ไปยังไงในเมื่อมันก็คือต้องยกทิ้งไปแล้วกฎหมายใหม่มาแทน
อืม อืม
มัน common sense ง่ายๆแต่ว่านักกฎหมายคงต้องคุยกันโอกาสเป็นไปได้ไหมฮะทันไหมฮะ
ก็ต้องเอาให้ได้ครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นถ้าช้าเนี่ยเราจะเอากฎหมายของสสพรรครวมไทยเนี่ยขึ้นแซงคิวก่อนในสภาแล้วคือไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นไม่ใช่ผลงานรัฐบาลแล้วล่ะ
อ่า เข้าใจทีนี้
แต่เราต้องการให้มันเป็นทำงานร่วมกันเราก็อยากจะให้ มาตรการของรัฐสอดรับไปด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณพีรพันธ์เองก็คุมเฉพาะแต่กระทรวงพลังงานนะ
ใช่ใช่ ใช่
แต่ท่านไม่ได้คุมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
อืม
เพราะอันนั้นเป็นองค์กรกลาง
ฮะ
รวมไปถึงท่านก็ไม่ได้กำกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เป็นสายจ่ายไปยังต่างจังหวัด
อันนั้นเป็นมหาดไทย มหาดไทยใช่ไหมฮะ
การไฟฟ้านครหลวงที่เป็นสายจ่ายในกรุงเทพปริมณฑลเพราะอันนั้นขึ้นกับมหาดไทย
อ่า อ่าอ่า อ่าใช่
เราเลยต้องใช้การเป็นมติครม.เนี่ยมันทำให้
ถึงทำได้
ทุกหน่วยงานมัน
อืม
ตื่นไปพร้อมกันนะครับไม่ใช่แค่ตื่นเฉพาะแต่กระทรวงพลังงานนะ
ฮ่าฮ่า เข้าใจ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้านายกอิงไม่โดนพักอยู่ตอนนี้ก็นายกอิงสุมีส่วนแล้วก็คุณอ้วนภูมิธรรมตอนนี้ไม่เป็นมหาดไทยดังนั้นมันเป็นงานรัฐบาลจริงๆและถ้าสำเร็จร่วมกันได้มันจะสำเร็จร่วมกันจริงนี่ประเด็นคือพอคุณอรรถวิชช์บอกว่ามันจะเป็นกฎหมายการเงินเสียวเรื่องที่เสียงน้อยจะไม่ผ่านไหมเพราะเราก็จะตื่นเต้นกับกฎหมายการเงินทุกข้อเพราะถ้ามันไม่ผ่านมันจะเรื่องใหญ่อะคุณอรรถวิชช์
ครับกฎหมายการเงินก็เป็นกฎหมายที่มีสาระสำคัญคือถ้าใช้งบประมาณหรือว่าทำให้เสียงบประมาณไปบ้างบางส่วนเนี่ยก็จะทำให้
อืม
จะต้องมีการลายเซ็นของนายกรัฐมนตรี
เข้าใจและเสียงปริ่มน้ำจะสยองไหมเออเออ
นะอันนี้ ต้องมีลายเซ็นแต่ผมได้รับแจ้งว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งท่านเซ็น
อ่ะ ไว้แล้วโอ้ย
ให้แล้วนะ เพียงแต่ว่า
เก๋กูด
ยังไม่ได้เข้าครม.ท่านเองในเรื่องกฎร่างของคณะรัฐมนตรีแต่ร่างของสสรวมไทยเนี่ย
ครับครับ ครับ
ผมเข้าใจว่าท่านเซ็นแล้วเพราะว่าได้รับทราบว่าท่านนายกเซ็นให้แล้วครับ
โอ้เจ๋ง ครับครับโอ้เจ๋งได้จริงๆแล้วนะนายกเจนวายเห็นไหมรุ่นใหม่ <laughs> เจนเดียวกับคุณอรรถวิชช์เป็น Gen X ใช่ไหมคุณอรรถวิชช์เจนไหนนี่มันแซว
<laughs> ครับ
มีความหวังมีความหวังเอาว่าก็คือยังไงรัฐบาลต้องควบแน่นคือตอนนี้วันนี้เข้าใจว่าวันนี้เขาคุยกับรัฐมนตรีใช่ไหมคุณอรรถวิชช์คงไม่ได้ไปใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะเป็นที่ปรึกษากระทรวง
ใช่ไม่ได้ไปครับ
แต่ว่าถ้าควบแน่นกันแล้วก็ดูแลวิปได้เนี่ยก็จะต้องคือยังไงมันต้องดันกฎหมายไอ้ที่เป็นกฎหมายการเงินก็คืองบประมาณซึ่งอันนั้นทุกคนคงยอมแต่ว่าถ้าเป็นกฎหมายอื่นก็ไม่แน่นะสกัดกันก็คงต้องรวมตัวกันให้ได้ กังวลไหมฮะมีอะไรอยากจะเติมสุดท้ายนี้ไหมฮะคุณอรรถวิชช์
คือผมกังวลว่า ตลอดเวลาที่เราพยายามจะทำเรื่องไฟฟ้ามาตลอดของรวมไทยสร้างชาติของพีรพันธ์หรือแม้กระทั่งเรื่องของโซลาร์เซลล์ที่อยากให้ประชาชนได้ใช้เนี่ย
อืม ครับ
คือเราต้องฝ่าด่าน ความคิดเดิมๆเราต้องฝ่าด่านระบบบิวโรแครตระบบราชการประจำ
เข้าใจ อืม
ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยพวกเราต้องหามาเองนะ
ฮะ
คืออย่างไฟฟ้าเนี่ยเชื่อไหมผมตกใจมากเลย
อืม
มันมีหนังสือเขียนว่าเนี่ยรัฐจะต้องสูญเสีย ไฟฟ้าที่ต้องผลิตในประเทศอ่ะ
ครับ
ก็คนจะหันไปใช้โซล่าเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าคนจะไปใช้โซล่าในเอกสารนะที่เขาส่งมาให้ผมดูอ่ะฝ่ายประจำ
ฮะ ฮะ ครับ
บอกคนจะไปใช้โซล่าทั้ง 35,000 เมกะวัตต์
อืม
จะเป็นไฟที่เราหายไปเลยจากระบบการจ่ายไฟปกติ
อือฮึ
ผมบอกมันจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
ปัจจุบันประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ย
ฮะ
ใช้ไฟทั้งหมดยังไม่ถึง 30,000 เมกะวัตต์เลยแล้วคุณบอกไฟฟ้ามันจะหายไป 35,000 เมกะวัตต์เอามันมาจากไหน
เออ เออฮะ
อย่างเงี้ยคือเราพอเราเอาดูตัวเลขเอามันไม่ใช่ตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขถูกต้องอ่ะ
ฮะ เออ
แล้วบางอย่างพองานแบบนี้พอทำเอกสารมาลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้การตัดสินใจมันดีเลย์ออกไปจนคนอื่นภายนอกใช่ไหม
เออ
ก็ต้องมาช่วยอุดแล้วดูทุกรูครับก็ต้องละเอียดอะไม่ละเอียดไม่ได้หรอกครับ
ครับเอาล่ะยังมีหวังแล้วก็แน่นอนว่าคือเรื่องนี้เป็นความหวังของประชาชนที่จะลดค่าใช้จ่ายประจำวันลงได้ด้วยค่าไฟขณะเดียวกันแหมผมยังเดี๋ยวขอเอาไว้รอบหน้าเพราะรอบนี้เนี่ยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะเลยไปแล้วก็จำอะไรไม่ได้คือจริงๆอยากจะถามต่อว่าคือคุณทักษิณเพิ่งพูดถึงโซลาร์ฟาร์มคือโซลาร์ฟาร์มเนี่ยเราจะได้ไอ้
นะครับ ครับ
Green Energy เนี่ยเอาไว้ใช้และสร้าง Data Center อันนี้ก็เป็น vision ลากฉันสั้น vision ฉันยาวแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันมีวิธีที่ เลยไปอีกว่า ถ้าแต่ละบ้านผลิตไฟฟ้าแล้วเหลือใช้เนี่ยมันขายคืนรัฐได้ไหมอันนี้เป็นท่อน2เดี๋ยวเขาเก็บคุณอรรถวิชช์เอาไว้ท่อน2มองเรื่องเหล่านี้ต่อไปในอนาคตเพราะว่าการปฏิรูปพลังงานรวมทั้งความยากของ
ครับผม
เจ้าใหญ่คือเจ้ามือหมายถึงว่าผู้ลงทุนรายใหญ่เขาว่ายังไงกันเดี๋ยวนี้ยังรักกันอยู่กับพรรคนี้ไหม
ผมขออนุญาต
ตรงนี้เลยอ่ะเข้าใจ
ตอบสั้นๆทิ้งท้ายท่านผู้ฟัง
อ่ะทิ้งท้ายเอา
ไอ้เรื่องการขายคืนเนี่ยที่ยังไม่ได้ใส่มาในคราวนี้เพราะว่าการขายคืนมันขึ้นอยู่กับความยินยอม
ครับ
ของการไฟฟ้าที่เป็นสายจ่ายกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
เข้าใจเข้าใจ ครับครับ
กับการไฟฟ้านครหลวงซึ่งอันนี้ขึ้นกับมหาดไทย
เข้าใจ
คือเราบังคับให้เขาไปซื้อคืนไม่ได้เขาต้องดูต้นทุนเขาก่อน
ไม่ใช่เรา เข้าใจ
อันนี้เราเป็นนโยบายภาพรวมอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้เห็นว่าเฮ้ยคนไทยทั้งประเทศมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าแสงอาทิตย์เท่านี้เนี่ยเอาดูที่มหาดไทยคุณว่ายังไงในอนาคตคุณจะให้เขาซื้อคืนไหม
ก็ค่อยมาว่า เข้าใจเลยเข้าใจเลยผมว่าอยากจะเดินทีละก้าวไปด้วยคุณอรรถวิชช์กับหัวหน้าพีคือเข้าใจข้อนี้เพราะว่าอย่าไม่โลภไม่โลภประชาชนไม่โลภ
ขายคืน โอเค ได้ครับ
<laughs> ประชาชนขอแค่นี้ก่อน
ครับ
ขอประหยัดก่อนจะไม่ต้องขาย
ได้ครับ
ขอบพระคุณครับคุณอรรถวิชช์ครับ
ก็ทิ้งท้ายสั้นๆว่าเราก็ทำสุดฝีมือครับเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่เราทำเต็มที่ที่ดีที่สุดครับ
อ่ะ ครับ ครับครับครับเอาใจช่วยเอาใจช่วยครับขอบพระคุณขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ